อีกมา ไหนเร็ว มา เร็ว ครับ สวัสดีครับ กลับมาพบกับผมอีกแล้วครับ กับจ่าหนก Channel เช่นเคยครับ ช่องที่จะนำพาทุกท่านมาพบกับสาระดีๆ เกี่ยวกับการเลี้ยงม้า การฝึกม้าขี่ม้าต่างๆนะครับ ก่อนอื่นต้องกราบขอบพระคุณครับทุกท่านที่เข้ามารับชมในคลิปนี้ พร้อมทั้ง กดไลค์กดแชร์ พิมพ์ข้อความเป็นกำลังและแรงใจให้กับจ่าหนกนะครับ เป็นอย่างดี นะครับ ก่อนอื่นก็ต้องกราบขอบพระคุณนะครับ ทุกท่าน เอฟ ซี ที่ไลน์มาสอบถามหรือโทรมาก็ดีนะครับ ช่วงนี้จ่าหนกก็ไม่ได้ค่อยได้ทำคลิปเท่าไหร่ แต่บังเอิญวันนี้มีเวลานะครับ แล้วก็เป็นช่วง ประมาณหนึ่งทุ่มนะครับ หลังจากกลับจากที่ทำงานมา ก็เลยทางแม่บ้านนะครับได้ บอกว่าม้าที่ปล่อยแปลงนะครับ อพอดีไปพันกับ น่าจะเป็นพวกลวดหนามแล้วก็ เส้นลวดนะครับที่เข่าด้านขวา นะครับข้อข้อขาด้านขวานะครับ เดี๋ยวจะพาไปชมนะครับ เมื่อกี้จ่าหนกก็ได้ทำการ ไปดูนะครับ ก็น่าจะมีอาการอักเสบนะครับของ กล้ามเนื้อ แล้วก็เส้นเอ็นนะครับ ก็เป็นความ อุบัติเหตุนะครับ โดยไม่ได้ตั้งใจ นะครับ เราก็ห้ามไม่ได้นะครับ เพราะว่าม้าปล่อยแปลงเนาะ ก็ ถ้ามีอาการนะครับ ก็ต้อง อ่าแก้ไขนะครับ ก็ต้องป้องกัน แล้วก็ก็ต้องรักษากันต่อไปนะครับ ก็ สำหรับคลิปนี้นะครับ ถ้ามี ประโยชน์นะครับ ก็ นำไปใช้นะครับนำไป เป็นแนวทางในการ เลี้ยงของทุกท่านได้นะครับ หรือถ้า ไม่ค่อยเป็นวิชาการสักเท่าไหร่ก็กราบขออภัยสำหรับคนที่มีความรู้ความสามารถมากกว่าผมนะครับ อ่ะ ก็เมื่อกี้ได้ไปดูนะครับแม่มุกดาเนาะน่าจะ มีอาการอักเสบของข้อแล้วก็กล้ามเนื้อแล้วก็เอ็นนะก็เบื้องต้นนะครับ ผมก็จะ ฉีดยานะครับ ยาที่น่าจะมี อ่า ไว้ในคอกม้าของท่านนะครับ ก็จะมีเป็นสเต็ป แอล เอ นะครับ เป็นสเต็ป แอล เอ แล้วก็ ยาสามัญของผมเองนะครับ ก็จะมีวิตามิน เอ ดี สาม อี บูตาซิล นะครับ แล้วก็ตัวนี้จะเป็น เฟอร์ลอนนะครับ เฟอร์ลอน แล้วก็วิตามิน บี สิบสอง คาโตซานนะครับ ไบโอ นะครับไบโอ อ่า แล้วก็ตัวนี้จะเป็น อ่า เขาเรียกว่า ตัวนี้นะครับเด็กอ่าเด็กซัมเวตเนาะ ก็อันนี้ก็คือ เบื้องต้นของผมนะครับ อ่ะ สำหรับเมื่อสักครู่นะครับก็ไปดูแล้วผมจะฉีดตัวนี้นะครับก็คือ อ่าเพนสเต็ปเนาะเพนสเต็ป แอล เอ นะครับทุกขวดนี้ก็ประมาณผมไม่แน่ใจนะครับว่าซื้อมาเท่าไหร่ก็ประมาณ สามถึงสี่ร้อย เนาะประมาณนะครับ ก็เดี๋ยวเรามาเตรียมอุปกรณ์นะครับสำหรับตัว เพนสเต็ปเนาะ ก็สามารถฉีดได้นะครับหนึ่งซีซีต่อ ม้าหนึ่งร้อยกิโลกรัมนะครับก็สามารถฉีดทั้งหมูทั้ง วัวทั้งม้านะครับก็ก็เป็นยาปฏิปฏิชีวนะ แล้วก็เป็นยา สามัญประจำฟาร์มไว้ครับ ส่วนเข็มนะครับผมจะใช้เข็มเบอร์ เข็มผมจะใช้เข็มเบอร์ยี่สิบ นะครับเข็มเบอร์ยี่สิบ นะครับ ยี่สิบคูณหนึ่งนิ้วนะครับก็คือ อ่าเสียบเข้าไปก็คือจะจำมิดเข็มพอดีนะครับไม่ยาวเกินไปแล้วก็ไม่สั้นจนเกินไปเนาะ แล้วก็จะมี นะครับเราเตรียมอุปกรณ์ก่อนจะมี แอลกอฮอล์นะครับ เดี๋ยวเรามา ทำการดูด ยานะครับ วันนี้ก็เช่นเคยครับ ก็ต้อง ทำอยู่คนเดียวเหมือนเดิม ก่อนจะใช้ยานะครับก็ต้องเขย่าขวดก่อนเนาะอ่าเดี๋ยวผมจะไปขออนุญาตฉีดอ่าดึงยาก่อนนะครับผมจะฉีดแม่มุกดานะครับอ่าอยู่ที่ อ่าห้าซีซีแล้วกันนะครับ โอเค อ่ะตอนนี้นะครับผมก็ดึงยาออกมานะครับได้ อ่าห้าซีอ่าหกซีห้าซีซีครึ่งนะครับก็เดี๋ยวจะไป อ่า เช็คเข็มนะครับก็เผื่อฟองอากาศไว้ครึ่งซีซีนะครับก็จะไปไล่ฟองอากาศให้เต็มแล้วก็ อ่าแอลกอฮอล์นะครับกับเข็มไปเดี๋ยวเราไปดูกันเลยครับ
อ่า นี่ก็กำลังเข้านอนกันนะครับ มุก นี่จังแหล่งนะครับ อันนี้สง ชอบออกตอนดึกอันนี้ นี่พี่ไว้ครับ อ่าเรามาชม มุก มุกเป็นไง หืม อ่า นี่ครับ
อ่าตอนนี้เราก็จับนะครับแม่มุกในนิ่งแล้ว สังเกตว่าเนี่ยครับแผลเขานะครับเดี๋ยวตอนเช้าผมจะถ่ายให้ดูอีกทีนึงเนาะ ก็มันน่าจะบวมแล้วก็อักเสบนะครับก็ขาขวาจะ อ่าเหมือนกระเพก นะครับเป็นน่าจะช่วงประมาณสัก อ่าบ่ายๆของวันนี้นะครับ ก็เดี๋ยวเราจะทำการ ฉีดยานะครับวิธีการฉีดยาเบื้องต้นนะครับถ้ามีประโยชน์นะครับก็นำไปปรับใช้ได้นะครับ วันนี้ก็ทุลักทุเลหน่อย ก็ดูนะครับ บริเวณสามเหลี่ยม นะครับการฉีดยานะครับจะเป็นสามเหลี่ยมตรงนี้ ครับเราก็ทา แอลกอฮอล์ลงไปเอา ลงมาลูก นิ่งแล้ว อ่า อ่าเนาะ อ่า นี่ครับแล้วก็เข็มนะครับ ก็กดลงไปให้มิดเข็มนะครับแล้วก็ค่อยๆปล่อย ยานะครับลงไปเนาะ อ่ะเดี๋ยวผมจะทำการฉีด ให้ดูนะครับ ฉีดยาด้วย คนเดียว นะครับคนเดียว ก็เช็ค เช็คก่อนไล่ไล่ลม ไล่อากาศ เอาลูกนิดเดียว โอ้ ปึ๊บอ่า นี่ครับ กดให้จำค่อยๆปล่อย ยาแก้อักเสบนะ อ่าเดี๋ยวก็หาย อ่า เดี๋ยวพรุ่งนี้เช้านะครับเดี๋ยวผมจะ มาถ่ายแผลให้ดูนะครับเพราะว่าแบตมันจะหมดก็เลยไม่มีแฟลช นะครับก็ ทำการฉีดเรียบร้อย นะครับ ก็บริเวณที่ผมฉีดก็ตรงนี้ นะครับกล้ามเนื้อนะครับฉีดเข้ากล้ามเนื้อ อ่ะเดี๋ยวพรุ่งนี้ครับ จะมา อัปเดตแผล นะครับให้ดู เนาะเพราะว่า เผื่อบางท่านก็ อาจจะ กังวลนะครับเผื่อไปเจอปัญหาม้าที่ ติดแล้วก็มีแผลมีบาดแผลนะครับ นี่ โอเค ครับเดี๋ยวพรุ่งนี้เช้า นะครับมาถ่ายอัปเดตแผล ให้ชมกันใหม่นะครับ โอเคเดี๋ยวนอน พักผ่อนราตรีสวัสดิ์เนาะมุก อ่ากินหญ้าอยู่สดชื่น อืม โอเค ครับก็ตอนนี้ ก็พามาดูแผลนะครับ ก็รู้สึกว่าจะดีขึ้น ครับ เช้าเช้าหกโมง นะครับ ก็ หลังจากที่เมื่อคืนนะครับฉีดยา ฉีดยา อ่าเป็นยาแก้อักเสบนะครับ เข้าไป ก็ เริ่มลดบวมลง แต่ก็ยัง กระเพกอยู่ อ๋อมุกดา นี่ครับ ดูไก่ นี่ครับ แผลไม่ได้ฉีกนะครับไม่ได้ฉีกแต่ว่าถลอกบวมไม่เฉย นะครับไม่ใช่แผลฉีก ก็เป็นเมื่อวานนะครับวันนี้ก็เช้าก็เป็น วันรุ่งขึ้นมาครับเมื่อคืนก็ฉีดยาให้ ก็กิน หญ้ากินอาหารดีปกติ ครับเดี๋ยวเดี๋ยวก็หาย นะ มุกเดี๋ยวก็หายนะ ก็ ประมาณนี้นะครับแผล ก็หลังจากที่เมื่อคืนดูบวมก็เริ่ม อาการบวมก็ลดน้อยลง ครับแต่ก็ยังรู้สึกว่าจะ ยังไม่ดีเท่าไหร่ ครับก็ ติดตาม นะครับชมดูอาการ เฝ้าอาการอย่างต่อเนื่อง นก ดูผสมไว้ดูไม่ติดหรือเปล่านะครับมุก อ่ะ มา ชม เจ้าไฟนะครับนี่คือไว้นะ ไว้ เม็ด สามสิบ หก เม็ดสามสิบหกสามสิบเจ็ดแล้ว สามหก ครับก็รอความ เต็มนม นะครับก็ฝากไว้นะครับสำหรับ ทุกท่านที่มี ม้านะครับก็หมั่นสังเกตช่วงนี้หน้าฝนก็อาจจะลำบากกันนิดนึง ครับก็ถ้าหากเจ็บป่วย หรือ อ่า เป็นบาดแผลก็รักษากันไปตามอาการก็อย่าลืมมี ตัวยาอย่างที่ผมแนะนำไปข้างต้นนะครับไว้ ประจำบ้านไว้เผื่อฉุกเฉินได้ใช้ได้จำเป็นนะครับ ก็สำหรับคลิปนี้ก็ ไม่ได้มีอะไรมากมายก็ฝาก ความรู้เล็กๆน้อยๆนะครับ เอฟ ซี เผื่อจะได้ หายความคิดถึงกัน นะครับเป็นความรู้ เล็กน้อยนะครับ สำหรับท่านใดที่มีข้อมูลสอบถามเพิ่มเติมเกี่ยวกับเรื่องอะไรนะครับสามารถพิมพ์ ข้อความมาด้านล่างเดี๋ยวผมมีเวลาแล้วก็ จะทำคลิปตอบให้เพื่อเป็น แนวทางนะครับในการเลี้ยงม้าของท่านต่อไปนะครับสำหรับคลิปนี้ก็ฝากไว้เพียงเท่านี้ครับคลิปหน้าพบกันใหม่กับทีมงานจ่าหนกเช่นเคยครับคลิปนี้ขอกล่าวคำว่าสวัสดีครับ